สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับย้ำกันมาว่าสืบสานเจตนารมณ์อุดมการณ์ของบรรพบุรุษนี่อันนี้มันอย่างกอง แต่ก็บอกพี่น้องเป็นรายการว่าหลังจากไปถ่ายทำรายการที่วัดเจดีย์ บ้านโพสเด็จหมู่ที่7ตำบลฉลองอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชนี่ ทำให้คิดถึงพี่ไข่นุ้ยคุยข้าวเพราะว่าอาจารย์เวนบอกว่า ปีเซ่เซ่รู้จักโมเรา และก็ช่วยทำซัพพอร์ตทำรถเอ
เราไม่แคบรับนี่ก็เหมือนกับว่าผลผลิตแหละครับที่เราไม่แคบช่อยครับไว้ให้ต้นมันแข็งแรง
ครับ
แล้วดอกผลมันจะเต็มที เหมือนกับคนลานกาครับเขาปลูกนี่ครับนะพอเท้าน้องไข่นุ้ยนะครับผู้เชาครับบอกว่าการปลูกมังคุดลูกมันทุดยอดนะแต่ว่าให้มันทุดยอดมาให้รู้ไหมกับการไปปลูกมังคุดปลูกที่ไหน
ครับ ครับ
พอเท้าบอกว่าให้ไปปลูกในใจคน
อ๋อไม่ใช่ปลูกที่สวนเขาสวนป่าเลยนะ
ครับกับ ไอ้นั่นคือใช้แล้วแต่ว่าท่านบอกว่าการปลูกในใจคนนี่คือเอามังคุดเนี่ยไปทำความดี
อ๋อ
ครับเอาไปแบ่งปัน
ครับ
นะครับเลือจากกินแล้วก็คอยว่ากันเรื่องจำได้จ่ายแจกกันเป็นเรื่องทีหลังฟุ้งให้เอาไปฝาก
ครับ นี่ก็สโลบาย
ครับ
พี่น้องเป็นรายการวันนี้ตามรอยตายต้องตามรอยรายการใกล้หนุ่ยคุยก้าวเพราะว่าเป็นเส้นทางการเดินและการเดินกันมาไกลมากวันนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการเลยครับเพราะถือว่าลูกเริ่มเติบโต
ครับ ครับ
เรียนจบไปแล้วครูเชาเก้าตลูนี่เพราะว่ามีเมียก่อนถึงผีไข่นุ้ยนี่เพิ่งได้เมีย
ครับ
ลูกตอนนี้คนเล็กนี่เรียนชั้นไหนเลยนะครับ
คนเล็กสุดตัวนี้ก็ม.6
ม.6 นะครับ
ครับ
ครูเชาเข้าตลูจบไปแล้วกันครับ
ก็ แต่งานชาว่าครูเชา รอว่าเลือกอยู่มาครับตอนนั้นเลือกอยู่มาครับเลือกมายังตัดสินใจไม่ได้ครับ
เขาเรียกว่าภูมิใจกับอดีตตอนนี้โกตอมมาแล้วกับเจเล็กคือนึกถึงความหลังเขาใช้เข่งมาทุกปีแล้วกับโกตอมกับป่าลูกป่าไรมาครบเม็ดต่างลูกเมียน้อยเมียล่วงมากันครบ
ครับ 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 ครับ
มาขอบคุณครูเชากับไข่นุยและการวันนี้พี่น้องแฟนรายการกับพี่ก็นี่พามังคุดมามันกำลังถึงกุศโลบายที่ครูเชาเล่งว่าการจัดการท่านทรัพยากรอาหาร พอปลูกปลามงปลาซูซัดนี่พี่น้องครับทำขึ้นมาเพื่อกินนี่ไข่นุย
ครับ
ปลูกก้องที่กินกินก้องที่ปลูกเลี้ยงก้องที่กินกินก้องที่เลี้ยงเลือจากกิน
ครับ
เนี่ยครับแบ่งปันกัน
ครับ
เลือจะแบ่งปันนี่แหลกกันวันนี้เอาลังคุดมาแหลกกับส้มโอทับทิมสยามโอ้ตั้งหน้าบ้านนะครับ
ครับ หน้าเหล็กอยู่เลยแต่ทีมสยามนี่หน้าเหล็กอยู่เลยระวังโดนปล้นนะครับ
มาจะชุนนะครับ ครับ
หน่วยหนึ่ง200ว่านะครับครูเจ้าครับ
ที่ชวนกูเช่านี่เราค่ายส่งส่งอะไรไปติดได้กันหน่อยคือเธอเอาราคานี้เพราะว่าเราดูแลคว้าวอะไรว่าลูกลาวนู่นครับ
นี่เฉพาะราคาประเทศไทย
ราคาสวนครับ
ถ้าไปได้ยินราคาที่ประเทศจีนแล้วท่านจะตกใจครับ
ครับเรียกว่าเป็นเส้นทางการเดินจากนคร200ว่ามาสนามบินการาว400 500ไปตลาดอตกกับ500 600ข้าวพารากอนกาเกือบพัน
อืม
ไปเมืองจีนนี่กับพันเรือ
ครับ
พี่น้องเป็นรายการครับบอกว่าปลูกกล้องที่กินกินกล้องที่ปลูกเลี้ยงกล้องที่กินกินกล้องที่เลี้ยงเลือจากกินนี่ครับเรามาแบ่งปันเลือจากแบ่งปันนี้เอามาเลกันนี่ขั้นเล็กเลยนะครับ
อืม ครับนี่คือความสุขนะครับพี่น้องที่เคารพครับส้มโอนี่อย่างช่วยนะครับถ้าหมดโกนี่เลยหายปปิ้วมันเกลียง
ครับ
มันไม่มีหู้ที่จะหลักสอนแต่ของน้องไข่นุยนะครับตามหู้เนี่ยจะต้องมีหมด
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าไม่มีมดเนี่ยนะครับก็ให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีสารอันตราย
ครับ
ยาปฏิชีวนะสารเคมีคือมดเนี่ยมันจะเป็นตระกูลจมูกไว
ครับ
เคยเห็นภาษาสารสนเทศเขาเรียกว่าจมูกมดไหมครับเคยมีรายการจมูกมดคือหมายถึงว่ามดนี่มีอะไรตรงไหนนี่
ครับ
มูกมันไวมากอะนะฮะผู้ทำงานเกียบสื่อสารคือมูกตรงไวเหมือนมดอันนั้นก็เปรียบเทียบ
ครับ กำลังจะบอกพี่น้องว่าหาโมเราถือว่าเป็นลูกหลานเล่นล้วนลิ้นพระเจ้าซี่ธรรมาโสกราชเส้นทางการเดินนี่บางทีกับคลุกคลัก
นี่เอามาจากวังโบราณเลย
วังโบราณ
ไส้น้ำเดียวเลยนะครับที่ครูเชาเคยไปนะครับ
ครับ เราเคยไปก่อร่างสร้างวังโบราณลานสตา
ครับ
ก็ต้องนับชื่อไปถึงพี่เล็กเจ้าพีทีอาจารย์ชมพรปานดำอาจารย์ทวีนองบ้าว
ครับ
แล้วก็คุณเลอเชนซีชเลมแล้วก็พี่น้องอีกหลายคนอันนี้ออกชื่อนะ
ครับ
พอถือว่าทุกคนได้มีโอกาสสร้างวังโบราณลานสกาและก็วันเวลานี้ผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ปีก็ดีบอกลองกูเชาว่าหลังจากเราได้มีโอกาสแยกย้าย
ครับ
ครูเชานี้ไปยึดพื้นที่ก็เรียกว่าโซนหน้าโซนเล่
ตอนนี้โซนเข้าก็มีประเพณีคือทำบุญพ่นไม้เพิ่งทำกันเสร็จนะครับแรก ไม่กี่วันที่ผ่านมา
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ประติดประต่อทุกปีตามเจตนารมณ์นะครับส่วนเดือนสิงหาถ้าจะไม่ผิดนี้วันที่ 8มาครูเจ้า
ครับ ครับมัน
ที่ลุ่มน้ำพระพนังคารวะครู
ครับ
นั่นก็เป็นลักษณะงานคล้ายๆนะครับแต่ของครูเจ้านี่ส่วนมาเป็นเวทีเย้ยคอนเสิร์ตอลังการบทศิลปินลูกศิษย์เพลนนะครับออกมาเขาได้ไหม
อีบอกไปน้องว่าพี่เคยดีเล่งเอาไว้เล็กเดียวว่ามันต้องสร้าง มันไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้
ครับ
มันต้องทำมาเป็นเส้นทางการเดินเป็นวิธีเป็นขนบคุยข้าวถือว่าเราได้มีโอกาสมาก่อร่างสร้างที่เมืองนครศรีธรรมราชเราไปฟังโอตอมเล่งไปฟังทันเวนเจ้าอาวัตวัดเจดีย์เล่งและการล่าคนเล่งนี่
ครับ
มันก็มีพลังดีไงหนุ่ย ว่าเราเดินกันมาไกลจังเลือเชื่อครับถ้านับปีนี้ กี่ปีแล้วครับ
นี่หนังเล่งก็โทษกันนะครับยับเรือออกเรียนบริเวณนี้กินเอานัก
ครับ
ที่ต้องบอกพิษเนี่ยต่อไปหน้าจะมีโทรทัศน์มือถือรุ่นไหมนะครับถ้าเคยเอ่ยป้านรายการกลิ่นจะส่งไปถึงทางผู้ฟังกันครับ
ครับ อันนี้เรียกว่าวันนี้พี่น้องเป็นรายการกลับมาพบกันที่สำนักงานครูเชาโชว์นี่ก็ถือว่าเกลอเข้าเกลอเล่
ครับแต่ที่หนังตรงนี้มันทุดยอดเห็นหนังกันทุดยอดคนของระดับชาติไล่คนละมาหนัง
ครับ
นะครับป๋าพยัคฆ์คำพันธ์มั่งไปตกเลยจังอู้ครับรัฐมนตรีปลัดกระทรวง
มาแล้ว
ผู้ซึ่งจะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าที่นะ
ว่าที่
ก็ได้มีโอกาสไปจนถึงศูนย์นะครับส่วนที่นาอาน้ำยม
เดี๋ยว
นะครับ
วันนี้พี่น้องเป็นรายการนะครับบอกว่าเราเล่นกันเรื่องความอุดมสมบูรณ์พี่ไก่นุย
ครับ
ก่อนเข้ารายการนี้เราได้เล่ากันเบื้องต้นว่า วันที่เราตัดสินใจกลับมาอยู่นครศรีธรรมราชนี่ผีไก่นุยนี่เกิดจากเทพเจ้าน้ำ คือผีไก่นุยอยู่วัดใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ดินน้ำลมไฟจะประทานพรให้กับพี่น้องมวลมนุษยชาติถ้าเราไม่ได้ ธรรมชาติได้มีความสมดุลนี่
ครับ
มันจะส่งผล
ครับดินน้ำลมไฟกับคือหัวใจ
ครับ
นะครับวันนี้เมื่อนักตีครูเชานะครับรวมกับภาคีเครือข่ายสมาคมชมรมชาวลุ่มน้ำทั้งหมดนะครับ โดยเรื่องใหญ่ๆก็คือเหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่9ว่า
ครับ
เราจะต้องบริหารจัดการนะครับทางดินทางน้ำทางลมทางไฟให้สมดุล
อืม
นะครับเมื่อสมดุลแล้วนะครับสิ่งที่จะคลุมในความสมดุลนี้นะครับให้มันมีสถิตหรือให้มันมั่นคงอยู่กับเราที่เขาเรียกว่าอย่างยืนนะคือบนบกก็จะต้องมีสีเขียวนะครับในน้ำจะต้องมีสิ่งมีชีวิต
ครับ อืม
น้ำที่ไม่ไหลหรือน้ำที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตหมายถึงน้ำตายตรงนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับผู้ชมครับ
อืม ครับ ครับพี่น้องแฟนรายการขับจาก น้ำท่วมหาดใหญ่มานครศรีธรรมราชได้ก่อร่างสร้างกระแตกกอแตกนอแตกกิ่งแตกใบแตกยานกับมากมายวันนี้ กำลังจะบอกวันที่เราเดินนี่พี่น้องแฟนรายการกับรอบแรกเราเล่นกันเรื่องธรรมชาติที่เมืองนครนี้กันเลย
ครับ
วันนี้ถือว่าความอุดมสมบูรณ์ที่พี่น้องปรากฏเลยครับ
อืม
ถ้าเป็นส่วนเข้าส่วนป่าก็เรียกว่าลองกอง
อืม
ลังคุด
ครับ
อาชมพูอยู่ได้เพ่แล้วครับส่วนเข้าส่วนป่าส่วนเมืองส่วนหน้าครับแค้นอยู่ได้แต่ถ้ามาโซนบานโรโซนหน้านี่กล้วยน้ำว้า
อ๋อ ครับ โอ้เดี๋ยวมันรู้สึกมันคาดไปอย่าง
ครับ
ก็เรียกว่าพอเรามีโซนเข้าโซนป่าโซนหน้าโซนเล่แล้วเนี่ยมันต้องเอามาต่อกัน
ครับ
แต่ตรงนี้มันไม่มีต่อตั้งอยู่ไม่เป็นมงคลเนี่ยน้องไบโอนิดนะครับทื่อแจไปเปิดถ่ายรถไม่ต้องกดนะครับพอทื่อแจถึงกดเปิดได้เลย
อืม มา อ่า
จะมีสตอ
ครับ
นะครับเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าสตอที่เอามาวันนี้นะครับมันอาจจะไม่งามเพราะว่าต้นโตมันสูงมาก
อืม ครับ ครับ
ไม่มีใครปีนต้นโตไปฉีดปฏิกิริยาสร้างเคมีอะไรทั้งสิ้นได้นะครับมีสตอนะครับเร่งถึงมันเป็นองค์ประกอบสำคัญลืมไปนะครับนี่ก็คือว่าฟักมันอาจจะไม่สวยเท่าไรนะคุณผู้ชมนะเม็ดเล็กๆแต่เป็นก็จะเป็นโตข้าว
มัน ครับ ครับ ต่อข้าว
นะครับมันมีโตด้านมันจะเหนียวเหนียวเม็ดใหญ่ว่าแต่เม็ดจะแข็ง
อืม
โตข้าวนี่เม็ดเล็กๆแต่มันจะมีรสชาติหวานว่า
ครับ
แต่ที่สำคัญนะครับมันเป็นโตส่วนต้นน้ำนะครับแล้วก็เป็นพืชที่เป็นผักนะครับเป็นเครื่องเคียงอีไปดองอีไปต้มยำนะครับหรือว่าอีไปกินทางเปลือกมันก็เรียกคูดก็น้อยๆ
ครับ
แกงถีแกงก้อยแกงหมูเลยได้เพน
อืม
นะครับเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึงนะครับที่วันนี้มันยังบอกในยาว่าสัตว์ถ้าปักตายนะครับมันต้องแล่งเรื่องสตอ
ครับ อืม
สตอตายคือตัวแทนความสามัคคี
ป้าประจำหูดูครับ
เนี่ยครับชัดเจน
เดี๋ยว
เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบการคุย
อัน นี้ต่อข้าวต่อข้าว
ครับองค์ประกอบการคุย
ต่อข้าว
ท่านผู้ชมครับเห็นลูกตอตรงนี้ไม่รู้ว่าเหนื่อยแล้วยังกับทำน้ำชุบกับทักถ้วยครับและน้ำชุบใต้ร้อยวันนี้เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ ครับ
ถ้ากินมะนาวทุกมือบางทีมันก็ยับหรือชู้ใช่ไหมครับ
ครับ
มาทำน้ำชุบส้มกำมังก็ได้กับมาปริ้งมาปรางแกงแกมังก็ได้เลวนอกลูกโตครับผู้ชม
อืม พี่น้องเป็นรายการวันนี้เรากำลังจะบอกว่าวันที่เราเดินทางกันมานี่เป็นการประกาศ
ครับ อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชเมืองเอาที่ลาวกันมาว่าเป็นเมืองศรีวิชัย
อืม
ใครจะเชื่อพี่น้องครับว่าเกิดวิกฤตโควิด -19 ทั่วโลกตอนนี้
ครับ
เรากำลังจะเตะที่ 30 ล้าน
เพราะศรีวิชัยแปลว่าชนะด้วยดีครับ
ครับ
ดีอะไรมั่งครับคือดีธรรมชาตินะครับพอดีธรรมชาติก็คือดินน้ำลมไฟมันติวาเนี่ยบริหารจัดการดีรู้เท่าทันต่อไปข้างหน้าก็คือดีที่อยู่ในใจคน
ครับ
คนนครหรือคน12นักษัตริย์นี่ไม่ฉาทาแต่จังหวัดนครนะครับตั้งแต่ระนองไปจนถึงไทยบุรีกาลันตันเปอร์ลิส
ครับ เดี๋ยวนะครับรายการตามรอยใต้วันนี้เราจะท้ายซ่องสามเทป
นะครับ อืม อืม อ่า
เรื่องเมืองหนักซัดเราจะวายหนึ่งเทปโดยเฉพาะเพราะว่าหลายคนบอกว่าถาปีไก่นุยนี่จดเร็ว
ครับ อืม อ่า ครับ
ตั้งไว้ลืม
อืม
วันนี้เราจะบันทึกให้เป็นสารา
อ่า
วันนี้พี่น้องแฟนรายการกับนี่ยัยโล
ครับ
และอยู่เชียนใหญ่
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นนักรบ
โอ้นี่ใครเล่ไหนนี่ใครนินทาอยู่ปลาไหนเช็คได้ไหม
ได้หมดเลย
เล่ต่างประเทศก็สามารถขี่มาได้
ได้ครับ
โอ
วันนี้กับเทปนี้เราจะบันทึกเอาไว้เทปแรกเรื่องความสมบูรณ์ของเมืองศรีวิชัย
้ ครับ
ลาวปีไก่นุยปีไก่นุยกับลาวแฟนรายการว่า เมืองนี้ครับ
ครับ
ท่านหับยอนรอทอล่างนี้แต่ว่าเป็นพันเป็นไล่พันไล่รอบปีการนี้ก็ต้องว่ากันไปนะแต่เราไปศึกษามาแล้วว่าเมืองนี้ยุคเจริญรุ่งเรืองที่สุดคือยุค
อืม ครับ
ปทุมวงศ์
โอ้ ครับปทุม
ยุคปทุมวงศ์มีพระเจ้าศรีธรรมโศกราชผู้ปราดเปรื่องเรื่องปกครองนะครับและกาถ้าพี่น้องจะข้อพร
อืม ครับ
นี่ต้องบอกแฟนรายการนะครับนะพี่น้องต้องฝากดอกบัวมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นดอกบัวพันไหนบัวล่วงบัวหน้า
อืม อืม
บัวซี่ไรก็ได้มาข้อพอจะให้
อืม โอ้สุดยอดมากครับสัญลักษณ์ของราชวงศ์ปทุมวงศ์นี่คือศรีธรรมโศกที่นับถือปทุมวงศ์นี่คือหมายถึงว่าศรีธรรมโศกที่นับถือพระพุทธศาสนา
ครับ
โอ้บ้านเราเนี่ยครับการนับถือเนี่ยครับมาตั้งแต่เรื่องของพราหมณ์ยุคก่อนพราหมณ์เนี่ยครับนับถือพี่
อ่า
สารพัดพี่เลยทีเดียวในบ้านนี้มีนะครับแต่ว่าในช่วงราชวงศ์ปทุมวงศ์เนี่ยคือศรีธรรมโศกราชที่นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว
ครับ ครับ
เอาดอกบัวเป็นสารณะเป็นที่ตั้งเครื่องบูชา
พี่น้องเป็นรายการนะครับนี่วันนี้พี่กลวยคุณวิไลที่ละคุณน้องอิก
อืม ครับ ครับ ครับ
เกษตรกรรมคือความมั่งของเราสุดยอดครับพี่ไข่นุยไอ้ยะ
อืม ครับ
นะครับนี่โมโย
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับเราเรื่องราวเป็นความเชื่อหลังจากครูเชาไข่นุยได้มีโอกาสมารวมกันคุยข้าวแล้วเราก็ทื่อไม่ทื่อกลองแบกหน้าแบกตากันไป
ครับ
จนมาถึงวันนี้พี่น้องครับต้องเริ่มมาสรุปบทเรียนถ้าภาษาครูเชาเรียกว่าทอดบทเรียนทอดความสำเร็จของแต่ละเรื่อง
ครับ อืม
เราแลกเรื่องความเชื่อพี่น้องว่าน้องครูเชาไข่นุยเอาได้มาอิง
อืม ครับ
ถ้าพิสูจน์เลยครับว่า 12นักษัตริย์มีจริงก็คือวันเป็นเดือน3มาฆบูชาให้พาขึ้นทับ
อืม ครับ ครับ
พี่น้องที่มากันเนืองแน่นมานอนเต็มบ้านนอนเต็มเมืองโรงแรมรีสอร์ทมันรูท
อืม
วัดว่าอารามรอประธานโรงธรรม
ครับ
โบสถ์วิหารรวมไปถึงเมน
ครับ
ครบเต็มหมดคนมากัน
นอนได้ตอนนั้นไม่กลัวพี่กันเลยบนเมนก็ขึ้นไม่นอนเพราะไม่มีที่นอนกันแล้วครับมาอยู่กันไล่ไล่ไล่ไม่ใช่แต่คนไทยในแผ่นดินนี้นะ
ไม่กลัวเลยครับ ครับ ครับ
ในเคด้าในการตันปริศเราก็เห็นมากัน
มาหมด
อ๋อรถทัวร์จอดกันเป็นแถวครับ
เรานี่ พิสูจน์มาแล้วเพราะว่าครูเชาไข่นุยเราได้มีโอกาสไปยกสัมผัส
ครับ อืม
ให้พารอประธานเขาไว้ตั้งแต่ว่าลุงปีกันนี่มันต้องเล่ลายมือใหญ่เอ็นนี่เขาให้แล้ว
ครับ ครับ
แห่กันทั้งวันทั้งคืนเรียกว่าวันชิบเช่คำชิมาครับไอ้นี่เป็นตัวดัชนีชี้วัดตัวเล็กว่า
อืม
เมือง12นางสัตว์เรามีจริง
มีจริง
และมาชุมนุมโดยกุศโลบายของพระเจ้าศรีธรรมโศกราช
ๆครับ
เห็นคนตาคนแก่นะครับเขาถือดอกบัวแล้วเขาไหว้ด้วยกันนี่
อืม
แล้วก็เดิน
ครับ
สัญญาณไม่ดี
นี่
ลำลึกถึงพระพุทธเจ้าการที่ได้มาไหว้พระธาตุนะครับปีหนึ่งอย่างน้อยสักคนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะวันเพ็ญเดือนสามเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่จะเกิดกับจิตใจ
ครับ ครับ
มหาศาลเลยทีเดียวครับเมื่อได้เฝ้าพระพุทธองค์
สัญญาณไม่ได้
ครับ
นะครับมันคือวันเพ็ญเดือนสามและยังมีเดือนอื่นๆด้วย นะครับนี่เขมาแล้วนะครับมาถึงเดือน9เดือน10แรงถึงเดือน10เนี่ยครับได้กินนมล่าแล้ว
ครับ
ครับได้ยินเสียงเพลงระพินไพรวันแล้ว
พี่น้องเป็นรายการครับเราทำเพลงเอาไว้ไล่เพลงถ้าพี่น้องจำได้คุณมากๆก็คืองานเดือน10 งานบุญเดือน10นี่ถึงงานเดือน10คิดถึงพ่อแม่พี่น้อง
ครับ อืม พ่อแม่ พี่น้องคิดถึงลาพอง
นี่ ดมบ้าลีซัมเขาทำกินร้อยอันนี้คือจำได้
อย่ารอมากเรื่องเดียวระพินตกงานครับ
พี่น้องเป็นรายการนะครับนี่รอบแรกเทปแรกเราเล่นเรื่องนี้เอาไว้เรื่องความสมบูรณ์ของธรรมชาติเมืองนครศรีธรรมราช
ครับ
สลับไหม
เดี๋ยวเทปหน้าอีกเทปหนึ่งเราจะถ่ายซ้ำเทปวันนี้เผื่อมาเล่าเรื่องราวว่าพี่น้องครับนครเรามีส่วนเข้าส่วนป่าส่วนเมืองส่วนหน้า
ครับ
ส่วนพลูส่วนลี่
ครับ
สมบูรณ์ทั้งพี่
สมบูรณ์ครับ
และก็วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า
สลับไมค์เดี๋ยวเทปที่สองสลับไมค์
ชมรมสมาคมองค์กรต่างๆราชการส่วนราชการขับลงมติว่าชาวประกาศเข้าเร็วว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของการเดินทางมานักท่องเที่ยว
ประเทศครับประเทศเลย
ความไว้วางใจที่เข้ามาในไว้วางใจนครศรีธรรมราชนะครับส่วนเขามากันจุดไหนมาทำอะไรกันมั่งนะครับเราจะสร้างต่อกันพันพรือ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวติดตามครูเจ้าเข้าตะลูกันต่อไปครับ
ครับ เทปนี้ข้อยัดไปแล้วครับพักก่อนนะครับ